Test นะฮะ อันนี้เป็นการทดลองพากย์แบบครั้งที่หนึ่ง ด้วยการตั้งใจฟังและสามารถเข้าใจในการที่ <laughs> เรียบร้อยอะแปลไม่ทัน <coughs> ด้วยการตั้งใจฟัง ผมสามารถเข้าใจในแก่นแท้ของพวกที่เขา <laughs> ลิ้นพันแต่ต้นเลยอะ ด้วยการตั้งใจฟัง ผมสามารถเข้าใจในแก่นแท้ การสนทนาพวกเขาได้ และผมจะตอบสนองต่อเมื่อจำเป็น ให้ตายสิ มีบางอย่างเกิดขึ้นสมองกับสมองของผม ผมไม่รู้จะปฏิเสธยังไง ใช่ ไปต่อไปต่อ อืมอืมผมหวังว่าผมจะหายจากอาการพวกนี้นะ แต่ฉันก็แต่ผมก็ยอมแพ้ไปแล้วอะ เพราะนี่เป็นเวลาที่นานมากแล้วล่ะ คืนนั้น โอเค เดี๋ยวต้องหัดใหม่ ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> อันนี้คือเบื้องหลังเล่น ๆ แล้วกัน I wish that I could still dedicate in but I give that a long time ago night after night I went to sleep praying for the end of its nightmare. It's only waken each morning it's same twisted and dedicate and day before. แป๊บหนึ่งเนี่ยแปลกัน สงสัยแล้วต้องไปแปลก่อนอะแล้วค่อยมาพัก <laughs> ไม่งั้นบางทีไม่ทันแน่ๆอ๋อ deny dedicate อะไรอันเนี้ย <laughs> นะฮะอัดไว้ดูแบบก่อนที่มันจะเป็นรูปเป็นร่างเนาะ I wish that I could deny it but I gave up on the that long time ago night after night I wanted to sleep. ยาวฮะยาวบอกเลยอะอืมผมหวังว่าผมจะปฏิเสธมันได้แต่ผมยอมแพ้ไปแล้วล่ะนี่มันก็ผ่านมานานแล้วนะคืนต่อคืนผมหวังว่าจะหลับไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาจบจากฝันร้ายนี้ ตื่นขึ้นมาพร้อมกับวันที่เป็นวันปกติที่เคยเจอมา เออ เดี๋ยวค่อยฝึกนะ เพราะว่าเราไม่เคยฝึกพากย์ไง มันอาจจะแบบเก๊ๆกังๆหน่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ